ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเช้านี้วันนี้นำพาทุกท่านไปฟังแม่ครูและปู่ตาเพิ่นเบาเพิ่นจาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาค่ากับข้าวต่างประเทศและรายเดือนเพิ่นสิเว้าสิจาจังไดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่ามีตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดให้ไปฟังพร้อมกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำแหล่พารวยมาครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นพี่น้องขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนั้นไม่ได้พี่น้องไปพอไลค์สียายห่างนำแหล่พารวยไปครับ
ทุกคนเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดก็
วันที่เจ็ดครับ
เออ วันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ดวันอาทิตย์เนาะค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นวันที่แปดวันที่เก้าวันที่เก้านี่คือสิรำถวายเนาะค่ะหม้องสิย้ายเนาะค่ะ ยับย้ายใช้สวยองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเป็นรูปปั้นรูปหยังไปเข้าในหอในโรงปู่ว่าก็เฮ็ดพิธีจักหน่อย
ครับผม
เพราะว่าถือว่าย้ายเพิ่นเนาะค่ะย้ายเพิ่นไปหอไปโรงเพิ่นบัดนี้ก็นั่นล่ะ
ครับ
ผู้ใดมาก็สิได้สักการะบูชาก็คือตรงนั้นเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็วันที่สิบเนาะค่ะ วันที่สิบแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดโพธิ์ชุมเด้อค่ะเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมนำก็ไปวันที่สิบสิมีแจกปลาทูเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาทูร้อยร้อยเข่งเนาะค่ะร้อยเข่งร้อยห่อนี่ล่ะค่ะ ท่านผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำไปแห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะก็ไปเนาะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าบ่ได้หลายแต่ว่าได้เท่าใดก็เอาเนาะค่ะรวมยอดผ้าป่าเบิ่งว่าเออถือว่าเราได้ไปทางวัดทางวาได้ไอ้เอกก็เขาตมาค่ะก็คือเราไปนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
คือเราร่วมบุญไป เพราะว่างวดก่อนก็ไปวัดโนนจำปาเนาะค่ะ
ครับผม
งวดนี้ก็ไปวัดโพธิ์ชุม แต่ว่าเสาหลักของเราแท้ๆก็คือวัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองเนาะค่ะ วัดปู่เททองที่แม่ครูกำลังเฮ็ดกำลังสร้างหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะก็กำแพงวัดก็กำลังสิแล้วเสร็จเนาะค่ะ
ครับผม
คือทางช่องยิ้มกับแตงโมก็ไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะถ่ายทำให้ทาง
ครับผม
เอฟ ซี ทางไกลเพิ่นบ่ได้มาก็ได้เบิ่งแล้วก็บัดนี้ผู้เพิ่นมาคือมื้อวานคุณแม่เลามาจากเยอรมันเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ชัยภูมิมาเพิ่นก็อยากไปเบิ่งหม้องแม่ครูสร้างน่ะค่ะ
ครับผม
หม้องแม่ครูสร้างเพิ่นก็ไปเบิ่งมื้อวานนี่ล่ะค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ที่ได้ไปเบิ่งแม่ครูว่าก็ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาคันมาบ้านแม่ครูก็คือมาสักการะบูชามาไหว้ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะพร้อมปู่ตาแล้วก็พร้อมทั้ง ทางนี้เนาะค่ะ ทางวัดนี่ล่ะค่ะ ทางวัดนี่ก็คือเราได้ไปเฮ็ดไปสร้างเรื่อยเรื่อยแล้วก็เบิ่งว่าแม่ครูเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ศาลาก็กำลังเฮ็ด แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณก็กำลังลงสีเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
จักหน่อยก็สมบูรณ์แบบเนาะค่ะ ก็สิได้เบิ่งความสวยงามตระหง่านตาเนาะค่ะ แบบว่าเป็นสักกะ น่าเกรงขามสักการะบูชา คือว่าล่ะผู้ใดมาก็อยากกราบอยากไหว้ขอพร
ครับ
จากท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่ตั้งแต่พันแม่ครูสร้างมาว่าแม่นเลขเข้าทุกงวดเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าอาจสิหลายโตจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็เข้าเนาะค่ะ หมู่ห่าลางงวดก็เข้าบนล่างแต่งวด
ครับ
งวดนั้นเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
กับหกหนึ่งอะค่ะ ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภหลายผู้หลายคนเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ เขาเจ้าก็สะสมสร้างบุญมาเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ สิเป็นอาหารกลางวันจั่งซี้เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ เป็นอาหารกลางวันนี่ก็ได้เรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เมื่อคืนไอ้วันก็บ่ได้สามตัวบ่
ค่ะเอกก็ได้สามตัวตรง
เออนั่นตั่ว
นั่น
หนึ่งศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ว่าเลขมาแดงปู่ผมได้ถือ
หนึ่งศูนย์เจ็ดติ
ค่าล้างรถเด้ปูบอกให้แม่ครู่ไปหยิบนี่สิมากออกจังมื้อแลงแล้วเนาะแม่ครู่จำได้บ่คะ
เจ็ดหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ครูสิไปหยิบอีก
โคโลเลยครับพี่น้อง
สิไปขึ้นเงินอีก
โตเดียวโคโล
เพราะว่าไปเอามันบ่หมดแหม
บ่มีตัวอื่นแจม
บ่ทันตรวจหมดเดะ
อ่า
<laughs> บ่ทันมีเวลาตรวจ
แต่ว่าก็ถือกับเขามาเช้านี่
ไปมัดใส่กันซื่อซื่อเนี่ยไปมัด
ถือข้างล่างเลย
ครับ
ใส่กันบัดนี้เอ้า คือมีสิบสี่ว่าซั้น
ค่ะ
ไปมัดปนกับหมู่
ฝัน ฝันว่าอั่นอั่นรถรถเอกคันสีฟ้าแหม
อ้าวครับ
เออ
เขายู่ไปยู่ไปแล้วนี่มันออกถนนใหญ่
เอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
หมุนเลย สองสองห้าหกแหม
มีโชคมีหมานกับแม่ครู
เมื่อกี้ออกจัง
เลขมันออกสอง
ครับก็ไปจัด
ออกสามตัว
ห้า
หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง
สองสอง
เออ
กับห้าหกมันถือห้าหกเช้านี่
ก็จั่งว่ามื้อนี้เนาะค่ะแม่ครูเอาเลข แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าไปเสี่ยง พอดีแม่ครูว่าโทรศัพท์อ่าน LINE เรียบร้อยแม่ครูผัดหลับ
ครับผม
ผัดบ่ได้อธิษฐาน <laughs>
แล้วลอตเตอรี่ก็มาแล้ว
แต่ว่าก็ เอ้ย ลอตเตอรี่มาแล้ว แต่ว่า แต่ว่าฝันเห็นคนหลายหลายเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
ฝันเห็นคนหลายแหม
โอ
รึแม่นเลขมันเข้าแล้วบ่รึจั่งใด
้ครับ ครับ
แต่เลขหาหกก็เลขคู่
แสดงว่าแม่เอ่ยปู่บอกไปหยิบนี่มันเข้าเลยครับนี่
แต่ว่าฝันเห็นคนหลายแหม
อืม
ฝันเห็นจักคนมางานหยัง แต่ว่าเป็นหลายหลายคนน่ะค่ะ
โอ้ ครับผม
อืม นั่นล่ะ นี่ล่ะคือแม่ครูหยิบมามีสิบเจ็ดตัวเดียว แต่ว่ามื้อนี้สิไปขึ้นเงินอีกค่ะ เพราะว่าสิบสี่ตกหล่น
อ๋อ
<laughs>
เมื่อเช้าแม่ครู่เลขออก
เออ
ตั๊กแตนปูสามตัวอีกแล้ว
ติ
ศูนย์ห้าหก
แม่นออกมื้อเช้านี่
ป๊าด แม่นอีกแล้ว
กับเจ็ดห้าค่ะเจ็ดห้าก็อยู่ในตั๊กแตน
เออ เออ เพราะว่าช่วงระยะนี้ปู่เพิ่นทัก
เลขรถไอ้ยิ้มก็ออกเมื่อวานสาม
เอ้
เนาะค่ะ
ตัวเลยครับ
เนี่ยค่ะ
จังๆเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
เออ
ตั๊กแตน
นี่ล่ะค่ะ
หกห้า
ครับ
ได้ไปเรื่อยเรื่อย
ศูนย์เจ็ดได้สิ
คันเอฟ
ได้ไปเรื่อยเรื่อย
ซี ท่านใดได้ติดตามคลิปมันจะมีโชคมีหมานเด้เจวัน
ขอให้เอฟ ซี ได้
แม่นแม่นครับ
ครับผมต้องตามคลิปนะครับเด้อ
ต้องฟังดีๆฟังดีๆ
ครับ
ต้องฟังรายวันรายเดือนต้อง
ครับผม
อืมต้องฟัง
ฟังดีๆ
ครับ
แม่นบ่จ้ะแหล่จั่งซั้นบ่ได้เพราะว่าหั้นบ่ติดตามก็บ่ได้
ครับแม่นครับ ครับ คร
ห่าลางคนก็สิว่าท่าเอามื้อสุดท้ายแต่ว่าผู้เพิ่นบ่เล่นผู้เพิ่นเล่นบ่เป็นก็มีเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็รอลุ้นไปนำกันเพราะว่าผู้เพิ่นเล่นเพิ่นได้เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ผู้ใดเพิ่นก็แจ้งมาทักมาเพิ่นก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็อัดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะทุกมื้อเนาะค่ะ
ครับ
อัดคลิปให้เบิ่งสิเป็นทางช่องแหล่พา
คือลูกค้ากับว่ามืออีพอก็คือเฮ็ดจังไดนางโกโตอยู่เบิ่งแต่อีพออยู่จังคือล่ะว่าซั่นอธิษฐานจิเออผัดได้อยู่ได้กินอยู่ได้พอว่าซั่นว่า อืมลูกหลานกับพากันทุกข์กันยากเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออ แต่ว่าอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะลูกเด้อให้มีใจ อันเป็นกุศลนี่ล่ะจังถืออยู่นำกันได้อืมคนต่างพ่อต่างแม่แฮต่างจิตต่างตนเออ มันเป็นจังคือล่ะคือให้ได้ดังมกดังใจเจ้าของมันเป็นไปบ่ได้ได้อยืม
ครับ
เออสิให้เขามาหักเจ้าของผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้คนเหมือนโลกเนาะยืมเนาะ
ครับผม
กับมือผู้หักผู้ทั้งอืมผู้ดี ผู้บ่ดี ผู้ตาเขผู้แขนขาด ผู้ขาขาด อืมผู้หูหนวกตาบอด คนเฮาหน้าหน้าจิตจัง เกิดมาไม่เหมือนกัน เพียงแต่เป็นมนุษย์ แต่มีจิตใจ อืมจิตใจกับมือคือกัน แต่แตกต่างกัน คือความคิด คือปัญญามันบ่หลง
ครับ
นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น ผู้รังคนกับตื้อเขา ตื้อเขาเปิ่งจังสันตื้อเขาเปิ่งจังคือแต่ไม่มองเห็นตัวเอง บางคนก็เห็นแต่ของผู้อื่นบ่เห็นความขี้ร้ายเจ้าของ เพราะฉะนั้น อืม เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราเป็นเขา เราจะเป็นอย่างนั้นนะลูกเนาะ
ครับผม
เออจะไปโทษเขาเห็นเขาทุกข์เขาหนักอืมจะเหยียบจะง้ำจะไปดูถูกดูแคลนคนนะลูกเด้อ
ครับ
เออ ไม่ลมขามได้คนลมขามบ่ได้อืม มันเป็นจังค่ะผู้บางคนเห็นเขาทุกข์เขาหนักมันเป็นจังค่ะก็อื่นมันเป็นจังคือตัวมันได้ผัวหลายคนว่าค่ะอืมเบ้าไปเด้อว่าให้กันนะอืมเบ้าว่าเขาได้ผัวหลายคนอีนี่น่ะหูจักบ่บักเขือเองอืมเอาผัวได้กระทึมเอาผัวได้กระทึมมันได้ผัวสิบแปดคนแล้วว่าท่านเว้าขวนเขาน่ะแหม
ครับ
จ้า
ครับ
เจ้าของหูจักบ่เลยหูจักบ่เจ้าของได้จักคน
ครับ
บ่ค้ำบ่งอนเจ้าของตีเขาว่าเขาได้ผัวสิบแปดคนเจ้าของได้ผัวเช่าเก้าคนน่ะ
ครับ
ได้ผัวเช่าเก้าคนคนน่ะบ่เอามาเว้าดอกเด้ออีนางกองกอยความขี้ร้ายเจ้าของอ่ะ
จ้า จ้าปู
เออ แต่ว่าตีคนตีคือคือเออว่าคือคืองามกับของมือน่ะนะเออว่าเขาจังสันจังคือบ่แต่มันทุกข์มันยากเถอะมันได้ผัวสิบแปดคนแล้วว่าท่านว่า อืมแต่ว่างอนเจ้าของน่ะได้เช่าเก้า อืม
ได้ผัวสิบแปดแต่ว่างอนเจ้าของเศร้าเก่าติปู่
เออของเจ้าของน่ะได้ยี่สิบเก้าคนได้ผัวนั่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่าบ่เอามาเว้าเอาเรื่องผู้อื่นมาเว้าอืมทับถมผู้อื่นกันงั้นว่ะ
ครับ
เออเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่ผู้อื่นคนจังคือไม่น่าคบเด้อลูกเด้อ
จ้าปู
ครับผม
คนแบบนี้ไม่น่าคบประจานคนอื่นแต่บอกคำบงงอนกับของคนแบบนี้ต่อไปก็เป็นแบบแบบนี้คือแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
เออจากคุยกับคนนี้ต่อไปอืมแล้วก็พิจใจกันแล้วก็คุยกับผู้หนึ่งประจานคนนี้ให้คนนี้ฟังประจานคนนี้ให้คนนี้ฟังคนแบบนั้นไม่ใช่คนดีนะลูกนะ
ครับผม
ครับ
คนดีเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นคนดีจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอืมแล้วก็รู้พิจารณาเจ้าของว่าเจ้าของเป็นงั้นจังไรเป็นจังคือเป็นงั้นเขาจังไรว่าเออความจริงคือความจริงแล้วลูกเด้อความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเออเอาได้เจ้าของไว้ซะก่อนอืมบางเชื่อบางชื่อถ้าเขาหูจักชื่อหลังโอ้อืมเหม็นปลาตัวเดียวเน่าครับของมันเป็นจังค่ะเพราะฉะนั้นให้สังวรใจไว้อืมใครทำอะไรพ่อจะให้คติคำสอนใจนะลูกนะ
ครับผม
ผู้ใดเฮ็ดจังไรได้จังสันเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วแค่นั้นจบข่าวอืม
ครับ
ครับ
บ่ได้ยากได้ชาได้ยืมอืม
ครับ
การกระทำกับของนั่นแหละคือสอนตัวเองไม่ได้สอนคนอื่นนะสอนตัวเองนั่นแหละอืมเฮามักแบบไหนเฮาเว้าแล้วลูกเด้อเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีเฮาเฮ็ดชั่วเฮาก็ได้ชั่วเฮาคิดดีอืมสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเออขอให้อื้อนั่งว่าอังข้างหน้าให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอายุวันนะสุขาภาระเจริญเจริญให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะลูกนะแต่มายาวๆมือแรกได้อีกสิบเก้าอืม
สิบเก้า
เอฟซีแตงโม
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องแตงโมมาแตงโมอืมอีนางแตงโมลูกโตวเด้อเมื่อนี้จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาเออถือว่าเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้มาร่วมสร้างนะลูกนะเออได้คือได้เสียงมืออาพ่อคืออวยพ่อให้ให้ลูกให้ร้านมือโชคมือหลับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อขอบคุณอยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆแล้วก็รวยๆแต่อย่าลืมคลิปเก่าเด้อมือแรงเด้ออืม
มันสิมีเหตุ
สิบเก้าติปู่
คลิปเก่าอืม
รวมบุญมากเลยค่ะ
อืม
ที่เป็นภาษา
อันนี้ร่วมบุญมาชื่อว่าจันประภานะลูกเนาะอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานแล้วลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาคือลูกร้านได้คือได้สั่งไปนะลูกนะอืมอ่า
หมดแล้วค่ะปู
มา อ่ะคือมือเร็วมามาทางนี้ก่อนอืม
ค่ะค่ะปู
อืม
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของปูตา เป็นแยกกันระหว่างวันที่สิบหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสิบหกกับรายวันวันนี้ สิบหกก็คือมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ที่เน้นๆเลยกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเอ้ยเก้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านส่วนอาหารต่างประเทศวันนี้ไปที่หนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเอ้ยหนึ่งหกสองสี่สอง เอฟ ซี ท่านไหนมาตัวเลขตัวใดทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและรับ ฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับตัวเลขลูก ของปูตา งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตัวเลขมาในเน้นเลขกับหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า ครับส่วนที่เหลือไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี จะคลิปนี้สิได้ลาลงไว้สำนีสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนั้นมันได้พี่น้อง พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับ